สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ออบจะมาพูดเกี่ยวกับเทคนิคการจัดแสงในวิดีโอนะคะ เดี๋ยวจะให้ ถือกล้องอ่ะช่องถือให้ฝันหน่อย เดี๋ยวอันนี้เราไลฟ์นะคะ ก็หลายคนนะคะ ไม่ใช่หลายคนอาจจะเป็นออบไม่ได้เรียนนิเทศมานะคะ ก็ไม่รู้จักเทคนิคการใช้แสงใช้กล้องใช้อะไรนะคะ ใช้ไม่เป็นสักอย่างนะคะ แต่ก็โอเคด้วยความแบบนิดนึงแบบด้วยความอยากที่จะแบบทำรายการเป็นของตัวเองนะคะ ก็ โอเค เดี๋ยวออบจะให้ดู รอบๆสตูดิโอของเรานะคะ อันนี้ ก็คือเริ่มต้นนะคะ ในการจัดแสงของออมเนี่ย ปัญหาก็คือออมไม่รู้นะคะว่า ออมไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย <laughs> เราบอกให้กูถอยทำไมวะเนี่ย <laughs> ก็คือ ออมไม่รู้ว่าการเปิดไฟข้างบนนะคะ อันนี้ให้ดูข้างบนนิดนึง การเปิดไฟข้างบนนะคะทำให้ออกไม่สวยทำให้แสงไม่สวยนะคะ เดี๋ยวออบจะเปิดแสงให้ดูนิดนึง เป็นไงบ้าง เป็นไง แย่ไหม แย่ไหม แย่กว่าเดิมไหม ดูผ่านกล้องเป็นไง
มันในกล้องมันจะเป็นเส้นๆพี่ ถ้าเปิดไฟ
ตอนถ่ายวิดีโอตอนนั้นไม่รู้นะคะทำเสร็จสอนเสร็จจนเรียบร้อย ไม่รู้เลยว่าเปิดไฟข้างบนเนี้ย มันทำให้เราไม่สวย คือเราก็คือซื้อไฟมาแล้วอ่ะ แต่ใช้ไฟไม่เป็นนะคะ ส่วนไฟอีแม่แม่งก็จ่อโอ้ยแม่ง <laughs> อีแม่ก็จ่ออ่ะ จ่อแบบร้อนมากแล้วกว่าจะถ่ายเสร็จนะคะ คือปวดหัวเป็นไข้เลยเดี๋ยวปิดละ คือถึงขนาดปวดหัวเป็นไข้นะคะ พอดีน้องลิฟนะคะ ก็มาช่วยยกขึ้นนะคะ วันนี้จ่อพี่ทำไมอ่ะ อยากทำให้พี่ดำเหรอ
อือฮะ <laughs> นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
<laughs> นี่เป็นความแค้นส่วนตัวนะคะ เห็นแบบว่าแต่งหน้าสัก3 ชั่วโมงหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> น้องตากล้องหมั่นไส้นะคะ ก็เปิดไฟจ่อนะคะ น้องเขาก็ยกไฟขึ้นนะคะ ยกไฟขึ้น คือไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องจ่อนะคะ ถ้าแสงพอรูปเราสวยมันก็โอเคใช่ป่ะเป็นไร
ใช่ ฮะ
ตัดเหรอ มันตัดเหรอ
ใช่อันนี้มันจะการ์ดหมดแล้ว
อ๋อ อารมณ์เสีย เดี๋ยวเราเปลี่ยนการ์ดก่อน อย่าเพิ่งหยุด ไม่ต้องหยุด เดี๋ยวเราเปลี่ยนการ์ดแป๊บนึงนะคะ ก็คือ อันนี้ไม่มีอะไร สำหรับใครที่แบบเป็นหน้าใหม่นะคะ ก็เหมือนที่ออบเคยพูด อันนี้สตูดิโอรกมาก นะคะ เหมือนที่ออบเคยพูดว่า มีอันนี้แค่1ตัว แล้วก็ ขาตั้งกล้องยี่ห้อนี้ อันนี้ออบไม่มีรายได้ส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะคะ ก็ไม่แพงมาก แล้วก็เวลาไปข้างนอกก็ไม่หนักนะคะ ออบจะใส่กระเป๋าตัวนี้ มีกล้อง1ตัวนะคะ แล้วก็มี คอลลาเจน <laughs> นะ ผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเรานะคะ เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ STEM Call 4G โปรโมททุกคลิป <laughs> ก็ออบก็จะใส่กระเป๋าประมาณนี้นะคะ หิ้วไปนู่นไปนี่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ออบก็ใส่ตัวนี้ เวลาพับมันจะเหลือนิดเดียว แล้วก็มีกล้องถ่ายรูป มีขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็มีแบบที่ชาร์จ แค่นี้นะคะ เวลาออกไปนู่นไปนี่ออบก็จะพกไปด้วยแล้วก็ไม่หนักนะคะ ส่วนไฟค่อนข้างจะใหญ่เดี๋ยวออบจะไปซื้อตัวเล็กนะคะ เวลาออกงาน จะได้ไม่หนัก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 นะคะ จะได้ไม่หนักหัวใคร เอาไม่ใช่ นะคะ ก็ตัวนี้เวลาที่เราไลฟ์นะคะอุ้ยมันจะมีฐานกล้องนะคะ มันก็สามารถที่จะแบบเอียงได้ใช่ไหมน้องลิฟ
ครับ
เนี่ยอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอียงได้ ออบยังแบบ ออบน่าจะโดนปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันไม่ได้รับการอัปเดตนะคะออบไม่สามารถไลฟ์ใน Facebook Live ได้นะคะ ใน Facebook Profile ได้ ไลฟ์ได้เฉพาะใน Facebook Fanpage น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างของ Facebook นะคะ เจ้าหน้าที่ Facebook ช่วยด้วย นะคะอาพับจริงๆเลยนะคะ จริงๆเห็นออบไม่ไลฟ์ใน Facebook Profile เนี่ย อย่าว่าออบนะคะ ว่า มึงไลฟ์แบบนี้เนี่ย มึงไปไลฟ์ Facebook Profile มึงเลยไปอะไรเงี้ย คือไม่มี <laughs> ไลฟ์ไม่ได้ นะคะ ก็อันนี้ป้าบ เขาให้ป้าบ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  ตัวนี้นะคะขาตั้งกล้องเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ตัวนี้น่าจะพันนิดๆนะคะ ไม่แพง ถ้าเกิดใครมีตังก็ซื้อเลยค่ะ ออกบอกเลยว่าคุ้ม เสร็จยังคะน้องลีฟ พี่จะได้ถ่ายต่อเรื่องแสง อันนี้ก็เป็นน้องลีฟให้ดูน้องลีฟของเราหน่อยวันนี้ตัดผมใหม่
อืม
อุ้ยใส่เสื้อฟากมาด้วยขอร้อง โกรธอะไรพี่แอบด่าใช่ไหม
ไม่ใช่
คือแบบว่าจิกหัวน้องใช้งานหนักมากอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาเลยแบบทนไม่ไหวอะไรอย่างงี้ก็เลยแอบด่าอะไรอย่างงี้นะคะ
ให้ถ่ายไว้ไหมพี่
ถ่ายค่ะ ถ่ายต่อเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องการใช้ไฟต่อนะคะ ก็คือตอนแรกอันนี้มันอาจจะเป็นเทคนิคที่แบบคนที่เขาเก่งอยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะคะ แต่คนที่แบบไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะคะ ก็อาจจะที่คนรู้ก็ผ่านไปเลยนะคะ ก็สามารถที่จะยกไฟขึ้น คือไม่ใช่แบบว่าเน้นขาวนะ บางทีไม่ได้ส่องดูตัวเองอะเวลาถ่ายนะคะ เราก็ควรที่จะถ่ายคลิปแล้วก็ดูตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันขาวไปไหมนะคะ อุตส่าห์แต่งตามาซะสวยเลยอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้ว <laughs> ขำขำเสร็จแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เห็นได้ความขาว เอ๊ะผีจีนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการจัดแสงของออมนะคะ แบบบ้านๆเลย นี่คือเป็นไอเดียนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องจ่อแบบโอ้โหเป็นไข้นะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ ไฟกี่ดวงลิฟตัวนี้5ใช่ปะ
อ่าใช่
ตัวนี้ 5แล้วแบบ360วัตต์อะค่ะ แล้วตัวนี้ก็แบบว่าแรงทุกตัว ตัวนี้3ป่ะ2ตัว
สอง
ตัวนี้2ตัว เฮ้ยมันน่าจะเกินนะพี่ว่า2ตัว
สอง
ตรงตัวเป็นหลักครับ
ตัวนี้2ตัวนะคะ ตัวนั้น5ตัวนะคะ พอถ่ายคลิปเสร็จกลับไปบ้านนะคะ เป็นไข้เลยนะคะ อันนี้มันก็ไม่ควร ก็เดี๋ยวออบจะมีเทคนิคดีๆแบบบ้าน <laughs> นะคะเทคนิคดีๆแบบบ้านๆมาแชร์ให้กันนะคะสำหรับใครที่ชอบก็ติดตามออบได้ที่ออบขวัญสอนสร้างรายได้ด้วย SocialMedia นะคะแล้วก็ celebexpert นะคะสำหรับ YouTube Channel นะคะ โอเคก็ใน YouTube Channel อันเก่าของออบจะเป็นเจ้าแม่รีวิวอย่าไปดูเลยค่ะรกมากมีแต่รูปลูกรูปหมารูปแมวรูปอะไรก็ไม่รู้นะคะไม่ควรติดตามส่องใหญ่เลย <laughs> พอบอกปุ๊บส่องใหญ่เลยนะคะ ก็เอามีอีกเพจหนึ่งนะคะก็คือกินเที่ยวกับเจ้าแม่รีวิวเนาะพูดไปงั้นแหละไม่ต้องเข้าไปดูหรอกค่ะไม่มีอะไร ไม่ <laughs> มีสาระก็ออบทำไว้สนองความแบบติงตองของออบนะคะเวลาไปเที่ยวตลาดหรือไปเที่ยวเดินอะไรเห็นอะไรจริงๆก็ถ่ายมาให้ดูไม่ได้ซื้อโฆษณาก็ไม่มีใครดูนะคะ รักแท้คือคอนเทนต์ดีแต่ว่าไม่มีงบนะคะแล้วก็ไม่มีแฟนคลับอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเรา ในฐานะที่คนที่เป็นคนเก่านะคะคนที่แบบ เขาจะพูดว่าไงอ่ะคนที่เพิ่งเริ่มทำนะคะอย่าเพิ่งถอดใจนะคะทำไปเรื่อยๆเราอาจจะมีฐานแฟนคลับน้อยแต่เรามีเงิน boost post เยอะนะคะเราก็กระหน่ำ boost post เข้าไปเอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราอยากได้แฟนคลับนะคะเราต้องขยันทำคลิปลง YouTube ด้วยนะคะไม่ใช่ AR อะไรก็ Facebook นะคะย้ายไปที่ LINE แอดบ้างนะคะ อะไรนะคะความรักไม่ใช่เรื่องบนเตียงระเบียงบ้างก็ได้ โอเคงั้นออบขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งหยุดอันนี้ไลฟ์ค่ะ โอเคก็เดี๋ยวขอดูหน้าตัวเองนิดนึง ป้าบ มานี่เลย มาโชคมา
มาพี่ไปเข้าไฟกันไป
เข้าไฟกันเอาขอไมค์ไลฟ์นิดนึง It's my life สวัสดีค่ะพี่ นุชก็ มาปรึกษาออบเรื่องไฟนะคะออบในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องไฟ ผู้ที่เคยผิดพลาดมาหลายอย่างนะคะก็แบ่งปันประสบการณ์ให้พี่นุชนะคะไม่ให้พี่นุชมาผิดซ้ำจากออบนะคะ <laughs> อันนี้คอนเทนต์นี้จริงๆก็ทำเพื่อพี่นุชขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าคิดว่าพี่นุชน่าจะประสบปัญหานี้ทำให้หน่อยเดี๋ยวจะไลฟ์กับโชค
อืม ได้
เดี๋ยวจะไลฟ์กับโชคไลฟ์มันตรงนี้เลยนะคะ นั่งไหม
อืม
นั่งปะ
มันจะนั่ง
เดี๋ยวออบจะโชคเรามีอะไรจะพูดอ่ะ โชคนะคะเป็น ทำงานตอนนี้ โชค ก็ขอพูดโปรไฟล์เท่ๆของน้องชายขวัญแป๊บนึงนะโชคนี่เป็นจบจาก
ธรรมศาสตร์ครับ
บัญชีธรรมศาสตร์เกียรตินิยม
อันดับสองครับ
อันดับ2ค่ะอันนี้
แล้วก็จบโทไฟแนนซ์
จบโทไฟแนนซ์ที่ไหนคะ
ที่ธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ที่ธรรมศาสตร์นะคะลูกแม่โดมแม่โดมปะอ๋อลูกแม่โดมนะคะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์ด้วยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว พี่ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเลยพี่ขวัญจบด้วยเกรดเฉลี่ย อย่าพูดถึงมันเลยก็เกือบอ่ะก็หิ้วกระเช้าแบนชุดใหญ่อะค่ะกว่าจะจบมาได้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะจบด้วยความสามารถจริงๆแต่กว่าจะจบได้ก็ นะคะก็ต้องลงทะเบียนเรียนซ้ำไปหลายรอบ นะคะก็คิดดูนะคะว่า <laughs> คิดดูนะว่าสายอะไรนะ สายความรู้นะคะกับสาย มั่วเท่านั้นที่ครองโลกมารวมกันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเอ้ยรีบยืมมานี่หน่อย ยืมเก้าอี้มานั่งก่อนไลฟ์กัน ก็คือโชคไม่รู้นะคะว่าจะไลฟ์ออกก็เพิ่งจะนึกได้ว่าเราควรจะไลฟ์นะคะ <laughs> โชคมีเวลาให้เราถึงกี่ทุ่มนะ3 ทุ่มแต่เราจะไลฟ์แค่15 นาที รีบพอกันมาเอามาคนละตัว
อุ๊ยโอ้ยระวัง
เอ้ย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 
ระวังตกระวังตกระวังตกระวัง
ไอโฟนพี่ โน้ตมีอะไรสอบถามได้อีจ้า <laughs> อ่ะมา ก็ พี่ว่าแสงมันจ้าไปว่ะปิดไปตัวหนึ่งอ๋อพอดีแล้วพอดีแล้วพอโชคมานั่งปุ๊บหน้าพี่มืดขึ้นมาเลยอ่ะเอาอีกนิดนึงปิดตัวหนึ่งมั้งปิดตัวหนึ่งหน้าพี่จ้าไป จริงๆโชคขาวกว่าพี่นะ โอเคไหมโอเคละ
อืม
พูดดังๆนะ โอเคก็โชคนะคะก็เป็นตอนนี้เราสอนคอร์สอะไรอะโชค สร้าง
โปรโมทการสอนให้ดังและรวยด้วย SocialMedia
จำชื่อคอร์สตัวเองไม่ได้อีกแล้วสมควรไหม พี่นุชเรียนฟรีนะคะลูกศิษย์จากคอร์สเดิมเรียนฟรีนะ
เขาได้ยินไม่น่าจะได้ยิน
<laughs> พี่น้องถ้าลูกศิษย์คนไหนไม่ได้ยินคลิปนี้ก็แปลว่าไม่ได้เรียนฟรีอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่นุชได้
ไม่ต้อง ต้อง inbox มาก่อนภายใน5
เรียนฟรีคนเดียว
นาที
ไอ inbox ภายใน5 นาทีพี่นุชได้แน่นอนคนเดียวเลย <laughs> ก็ อะไรคะ
เดี๋ยวมาห้องน้ำ
เดี๋ยวมาไปห้องน้ำค่ะโอเคตากล้องไปห้องน้ำนะคะโปรดิวเซอร์อย่าไปเรียกว่า คือน้องเขาทำทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเรามีทีมงานเยอะมาก <laughs> ก็โปรโมทอะไรนะคะคลิปของเราคือ
ได้ยิน
พี่นุชบอกได้ยิน <laughs> เอ้ยกดไลค์ให้หัวใจนะคะพี่นุชก็เป็นเด็กสร้างของเรานะคะ นะคะ ก็ตามได้ที่เพจอะไรนะคะพี่นุชคำคมเลยนะคะ ของคุณนุชอะไร ก็โชคนี่แต่เดี๋ยวเราเข้าเรื่องแล้วเราจะไม่พูดกับพี่นุชแล้วนะ
อืม
<laughs> ก็โชคนี่ประสบการณ์ในการทำงานจากที่ไหนมาบ้างอะ
อ๋อเคยทำงานพวกแบบสายไฟแนนซ์กับสายบัญชีมาครับผม
แล้วเป็นไง
ก็เฉยๆครับก็คือเพราะว่าคืออาจจะแบบไม่ชอบเรื่องความกดดันเรื่องหลายๆอย่างก็เลยออกมาจากที่ทำงาน
อ๋อ แล้วตอนแรกเริ่มต้นทำไมถึงเรียนบัญชีอะคะ
ก็คือที่บ้านอยากให้เรียน
ที่ว่า
ที่บ้านอยากให้เรียน
แล้วค้นพบว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบอะไรคะ
ก็คือปัจจุบันนะก็คือชอบอ่านหนังสือชอบเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้
อืมแล้วมีผลงานเขียนไหมคะ
อ๋อยังไม่มีครับแต่ว่าตอนนี้มีผลงานก็คือเป็นผู้เรียบเรียงให้กับคุณบัณฑิตอึ้งรังษีครับชื่อหนังสือร้อยเล่มเปลี่ยนโลก
อ๋อ ใช่โอ้ยวันนี้ไม่ได้เอามาร้อยเล่มเปลี่ยนโลกนะคะเรียบเรียงโดยธนโชคซึ่งขายดีมาก
ครับผม ครับผม
นะคะดิฉันก็อุดหนุนซื้อสองเล่ม
มีเสียง ครับผม
ซื้อสองเล่มซื้อมาทำไมทั้งสองเล่มนะคะ ซื้อมาทำไมตั้งสองเล่มก็ซื้อมาขาย <laughs> ไม่ใช่แล้วเก็บไว้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะขอลายเซ็นอาจารย์บัณฑิตพร้อมธนโชคนะคะโชคเป็นผู้เรียบเรียงแล้วยังเป็นผู้เรียบเรียงอะไรอีกนะคะ
ก็คือนอกก็คืองานหลักที่ทำตอนนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยนักเขียนกับคุณบัณฑิตอึ้งรังษีก็คือทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาโปรดิวเซอร์ก็คือเหมือนกับผลิตภาพยนตร์แต่ที่เนี้ยก็คือแบบควบคุมการผลิตหนังสือเสียง
อืม
ก็คืออาจจะเป็นคนที่คอย back up เรื่องข้อมูลเรื่องอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณบัณฑิตเพื่อให้หนังสือเสียงออกมามีเนื้อหาที่สมบูรณ์แล้วก็คือสามารถตอบสนองโจทย์ของผู้ฟังได้
อืม ก็ คือมีหลายเล่มนะคะที่โชคเป็นโปรดิวเซอร์นะคะควบคุมการผลิตหนังสือเสียงของคุณบัณฑิตอึ้งรังษีนะคะซึ่งหลายๆเล่มที่เพื่อนๆอาจจะมีอยู่ที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่นะคะออมเนี่ยคุ้นๆเสียงโชคใช่ออมได้ยินเสียงโชค
อือฮึใช่ อาจได้ยินเสียง อาจได้ยินเสียง
ก็คือเสียงโชคดีมีพันล้านนะคะ
อ๋ออันนี้ชื่อแฟนเพจ
<laughs> ชื่อแฟนเพจโชคดีมีพันล้าน
ใช่ครับ
คือตอนแรกก็เฉยๆกับชื่อโชคนะแต่ตอนนี้อยากตั้งชื่อลูกว่าโชคมากนะคะแต่พอดีลูกตั้งไปแล้วไง คือแบบให้โชคช่วยหน่อยอะไรเงี้ยแบบเหมือนจัดฉากแต่เอ้ยเดี๋ยวให้โชคช่วยเดี๋ยวโชคดีรออยู่ที่ป้ายรถเมล์นะอะไรเงี้ย ก็โชคก็มีผลงาน CD Audio เรียบเรียงหนังสือนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในการแบบเหมือนโชคนี่แบบว่าเป็นผู้ชายที่
ใช่ครับ
busy มากๆนะคะออบต้องแบบคือเคลียร์ตัวเองทุกอย่างถ้างานจะยุ่งขนาดไหนนะคะต้องเคลียร์ตัวเองเพื่อที่จะแบบจำเสียงโชคได้ใน CD นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับแสดงว่าเคยฟัง
แฟนคลับตัวจริง แฟนคลับอาจารย์บัณฑิตตัวจริงไม่ใช่แฟนคลับโชค
เคยฟังชุดไหนไหมครับนี่อยากทราบ feedback นิดนึง
อะไรบ้างพี่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวรอให้เขาตอบก่อน
<laughs> ก็อะไรวะเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร
อ๋อหมายถึงว่า จัดเวลาให้ผม
ออมเนี่ยต้องจัดเวลานะคะเพื่อที่จะให้โชคเนี่ยมาร่วมสอนมาร่วมทำคอร์สออนไลน์นะคะก็คือออมเองก็มีความรู้เรื่อง SocialMedia นะคะแล้วก็มีความรู้เรื่องการทำคอร์สออนไลน์นะคะแต่โชคเนี่ยมีประสบการณ์ในการร่วมจัดไลฟ์สัมมนานะคะคือเป็นสัมมนาสดๆนะคะ แล้วก็ มีประสบการณ์ในการทำหนังสือเสียงคือตอนแรกๆนะคะก็ให้โชคเนี่ยมาเรียนฟรี มา
ใช่ครับ
คือเพื่อที่จะสอนนะคะเพื่อที่จะสอนโชคเพื่อแบบเหมือนเราเปิดคอร์สมาน้องปิงปองสวัสดีค่ะเหมือนกับว่า เราเนี่ยสอนแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าสอนไม่เก่งนะคะก็เลยชวนโชคเนี่ยมาเรียนนะคะให้น้องเขาเรียนฟรีเข้าโควต้าเรียนฟรีแล้วสอนน้องไปสอนน้องมาเฮ้ย นี่ฉันทำ